สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ กุ้งลายเสือนะครับ และเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำเมนูกุ้งทอดซอสมาโยให้ดูนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Bang Bang Shrimp และเดี๋ยวผมจะเอาเจ้ากุ้งไปแกะเปลือกผ่าหลังล้างให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน กุ้ง 500 กรัมชั่งทั้งเปลือกนะ เดี๋ยวเริ่มหมักกันเลย hot sauce 2 ช้อนโต๊ะ Old Bay seasoning 2 ช้อนชาพริกป่นละเอียด 1 ช้อนชา ไข่ไก่ ขยำให้เข้ากัน แป้งชุบทอด 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ให้มันเป็นแป้งชั้นแรกของเรา สำหรับ Bang Bang ซอสนะครับ มายองเนส 2 ช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มไก่ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือ 2 ช้อนชา ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะ Bang Bang ซอสครับ canola oil นะครับ ผม warm ไปได้ 15 นาทีแล้ว ตรงนี้จะเป็นแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นกุ้งที่เราหมักเอาไว้ เหมือนเดิมครับ วิธีการเช็คน้ำมันตะเกียบไม้จุ่มลงไป ถ้ามันขึ้นฟองแล้วใช้ได้ ร้อนกุ้งคลุกลงไปในแป้ง บีบให้แน่น ให้แป้งเกาะติดกับกุ้งเยอะๆ มันจะได้เป็นเกล็ดนะครับสะบัดออก ผมจะทอดประมาณ 2 นาทีถึง 3 นาทีนะครับ อย่าเกินกว่านั้น เพราะกุ้งมันสุกง่าย ดูกุ้ง เป็นเกล็ดเลย กุ้งที่ทอดเสร็จนะครับ ใส่ลงไป Bang Bang ซอส ใส่ลงไป กุ้งทอดซอสมาโย กินแล้วครับ กุ้งทอดซอสมาโย ชิมกันดีกว่า จากตัวนี้ตัวบนบนสุดก่อนเลย ดู เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับพวกแบบ เป็น appetizer นะเป็นแบบ เรียกน้ำย่อยอ่ะ อร่อยมากเลย แล้วผมว่าเป็นกับแกล้มที่ดีอีกแล้ว <laughs> ซอส ไม่ได้เผ็ดเกินไปนะ ผมว่าเด็กๆกินอ่ะกำลังซีซาร์ของเด็กอยู่นิดหน่อยแต่รสชาตินี่นัวสุดๆเลย ผมว่าดีมากเลยนะ เนื้อกุ้งก็แน่นๆกรอบๆมาอีกสักตัวหนึ่ง สำหรับกุ้งทอดซอสมาโยนี่ก็ ไม่ต้องมีอะไรพูดมากครับดูแค่หน้าผมก็พอ เหมือนเด็กได้ขนมอ่ะ โคตรอร่อยเลย ขออีกตัว โอเคแล้วผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย